เรื่องของการปล่อยวางเนี่ยหลายคนบอกว่ามันยากมันเป็นไปไม่ได้การที่ใจผูกยึดอยู่กับอะไรขอให้มองเป็นภาพอย่างนี้นะว่าใจเนี่ยมันมีโซ่ล่าม แล้วโซ่เนี่ยเป็นความทุกข์คือไปไหนไม่รอดไปไหนไม่ได้มันไม่เป็นอิสระมันเกิดความรู้สึกอึดอัดทีนี้แทนที่เราจะ พยายามทำใจ ลองมาทำความเข้าใจดูไหมเข้าใจว่า อะไรอะไรเนี่ยมันไม่เที่ยงอะไรอะไรที่บอกว่าไม่ใช่ของของเราเนี่ยนะมันไม่ใช่ สิ่งที่อยู่ข้างนอกอย่างเดียวแม้แต่ลมหายใจที่เราหายใจเข้าออกอยู่ มันก็แสดงความไม่เที่ยงบางทีมันสั้นบ้างบางทีมันยาวบ้างมันไม่ไม่สามารถที่จะยึดไม่สามารถที่จะไปคาดหมายอะไรได้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะไปเมื่อเกิดความเข้าใจ ในตัวเองสิ่งที่กำกำลังเป็นสมบัติของตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ว่าแม้แต่สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยงในตัวเราเนี่ยนะ ของอื่น อะไรก็แล้วแต่ที่เรายึดมาทั้งชีวิตมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันการปล่อยวางจำไว้อย่าทำใจแต่ให้เข้าใจ